สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ทะเลทรายคู่ปู้ฉีนะคะ ในเมืองเออเอ๋อตัวซื่อหรือว่าเมืองออดอสค่ะ เขตปกครองตนเองมองโกเลียในของจีนนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ ทะเลทรายก็คือมีสภาพแห้งแล้งนะคะ แต่ว่า1ใน 3 ของทะเลทรายคู่ปูฉีในปัจจุบันนะคะ ก็คือได้ฟื้นคืนสภาพที่เป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว ใครกันนะคะที่มีบทบาทสำคัญแล้วก็สามารถจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์สีเขียวนี้ขึ้นได้ ไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ กลุ่มบริษัทอีลี่ถือเป็นกำลังหลักในการเผยแพร่ประสบการณ์ สร้างสิ่งมหัศจรรย์แห่งสีเขียวในทะเลทรายคู่ปู้ชี ทะเลทรายใหญ่เป็นอันดับ 7 ของจีน ที่ตั้งอยู่ในเมืองเออเอ๋อตัวซือหรือเมืองออดอส เขตปกครองตนเองมองโกเลียในภาคเหนือของจีน โดยเป็นแพลตฟอร์มบริการข้อมูลขนาดใหญ่เชิงนิเวศวิทยา ให้คำแนะนำด้านการปลูกบำรุงรักษาต้นไม้ และเป็นศูนย์วิจัยค้นคว้าพืชพันธุ์ที่เหมาะแก่การปลูกในทะเลทราย รวมถึงเป็นคลังต้นกล้าแห่งสำคัญด้วย รายงานที่ออกโดยโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติในปี 2017 ระบุว่าในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา กลุ่มบริษัทอีลี่ได้ทำให้ทะเลทรายคู่ปู้ชีฟื้นสภาพเป็นพื้นที่สีเขียวกว่า 6,000 ตารางกิโลเมตร และสร้างความมั่งคั่งทางนิเวศได้มากกว่า 500,000 ล้านหยวน
伊利这个目前呢是开发了6个产业。
รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทะเลทรายกลุ่มบริษัทอีลี่แนะนำว่า ปัจจุบันกลุ่มบริษัทอีลี่มีกิจการเชิงนิเวศ 6 ด้านสำคัญได้แก่ 1. การฟื้นฟูระบบนิเวศ ที่มุ่งจัดการทะเลทรายเป็นหลัก 2. คือกิจการด้านสุขภาพ สนับสนุนการปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่น สมุนไพรกัญชาหรือชะเอม 3. ทำเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์เชิงนิเวศ 4. ทำอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตจากการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ 5. การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และ 6 ก็คือการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ภายในศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเชิงนิเวศของกลุ่มบริษัทอีลี่มีการสร้างสวนพฤกษชาติพื้นที่ประมาณ 3,000 ตารางเมตรจัดแสดงความหลากหลายทางชีวภาพของทะเลทรายคู่ปู้ชีเปิดประสบการณ์เที่ยวชมต้นไม้นานาพันธุ์เกือบ 1,000 ชนิดทั้งพืชในทะเลทรายไม้ป่าและทุ่งหญ้า นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในสวนพฤกษชาติขนาดย่อมแล้วกันที่ถือว่าเป็นผลงานของศูนย์วิจัยแห่งนี้นะคะที่สามารถค้นพบว่าพืชพันธุ์ไหนบ้างที่เหมาะแก่การปลูกในทะเลทรายค่ะแล้วก็สามารถทำให้ทะเลทรายนั้นฟื้นคืนชีวิตได้อีกครั้งค่ะ ส่วนคลังต้นกล้าของศูนย์วิจัยเชิงนิเวศทะเลทรายคู่ปู้ฉีของที่นี่ก็เป็นคลังทรัพยากรขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนซึ่งจะอภิบาลและเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชที่ทนต่อความหนาวเย็นทนแล้งและทนน้ำเค็มรวม 1,040 ชนิดวิจัยเพาะขยายพันธุ์พืชในทะเลทรายที่มีคุณค่าต่อการฟื้นฟูระบบนิเวศช่วยควบคุมการแปรสภาพเป็นทะเลทรายในทั่วโลก